ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีจนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ผมหลงเข้าไปในตลาดผีตอนตี 3เรื่องมันเริ่มจากเพื่อนผมท้าว่า กล้าไปตลาดผีไหม ตลาดที่ว่ากันว่า ขายของให้คนไม่มีหน้าเท่านั้น ผมเป็นคนไม่ยอมใครอยู่แล้ว ตอบตกลงทันที เพื่อนผมยิ้มแปลกๆ แล้วบอกว่า เจอกันเที่ยงคืนที่หน้าปากซอยนะ พอถึงเวลานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปเรื่อยๆ ถนนเริ่มมืดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึงทางเข้าที่เหมือนป่าช้ามากกว่าตลาด มีป้ายไม้เก่าๆ เขียนว่า ตลาดผี ตัวอักษรเลือนลาง เหมือนมีใครพยายามจะลบมันออก บรรยากาศตอนนั้นเย็นยะเยือก ลมพัดวูบวูบ เสียงหมาหอนไกลๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว แต่ก็ไม่อยากเสียหน้า พอเข้าไปข้างใน แสงไฟสลัวสลัวๆจากตะเกียงน้ำมันทำให้เห็นร้านค้าเรียงราย แต่ละร้านมีของแปลกๆวางขาย ทั้งกระดูกสัตว์ เครื่องรางเก่าๆ หน้ากากที่ดูน่ากลัว แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือคนขาย พวกเขาใส่ชุดดำคลุมทั้งตัว จนมองไม่เห็นหน้าเลยแม้แต่น้อย บางคนยืนนิ่ง บางคนนั่งก้มหน้าเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ผมเดินไปหยุดที่ร้านขายหน้ากากร้านหนึ่ง หน้ากากแต่ละอันดูเหมือนมีชีวิต มีทั้งหน้ากากคนแก่ หนุ่มสาว เด็ก หน้ากากที่ยิ้ม หน้ากากที่ร้องไห้ ทันใดนั้นเอง คนขายที่ใส่ชุดดำก็เงยหน้าขึ้นมา ถึงแม้จะมองไม่เห็นใบหน้า แต่ผมรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่ผม สนใจหน้ากากไหม หนุ่ม เสียงแหบแห้งดังขึ้น ผมสะดุ้งโหยง ผมพยายามจะตอบ แต่เสียงมันหายไปไหนหมด ได้แต่ส่ายหน้า คนขายหัวเราะเบาๆ เสียดาย ที่นี่มีหน้ากากที่เหมาะกับเจ้ามากมาย ผมรีบเดินหนีออกมา เดินไปเรื่อยๆ จนเจอร้านขายเครื่องประดับ ผมเห็นแหวนวงหนึ่งวางอยู่ มันดูเก่าแก่ มีลวดลายแปลกๆ ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไป ผมเอื้อมมือไปหยิบแหวนวงนั้น ทันใดนั้น ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครจับมือผมไว้ ผมหันไปมอง เห็นมือซีดๆที่มีแต่กระดูกกำลังจับมือผม ผมดึงมือออกสุดแรง แล้ววิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิต วิ่งจนออกมาจากตลาดผี วิ่งกลับไปหาเพื่อนที่รออยู่ข้างนอก เพื่อนผมถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปวะ หน้าซีดเชียว ผมเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง เพื่อนผมเงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า กูบอกแล้วว่าอย่าประมาท ตลาดผีไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็นๆอย่างเรา หลังจากคืนนั้น ผมไม่เคยไปเฉียดใกล้ตลาดผีอีกเลย และผมก็ไม่เคยลืมใบหน้าที่ไม่มีหน้าของคนขายในตลาดนั้นได้เลย ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุกไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า